สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีบทสวดอธิษฐานเพียงแค่สามนาทีก่อนนอน เป็นสิริมงคลกับชีวิต เทวดาปกป้องคุ้มครองมาฝากกันครับ ทุกท่านคงได้รับคำสอนจากพ่อแม่ว่าตอนเป็นเด็กให้สวดมนต์ก่อนนอนจะได้หลับสบายไม่มีอะไรมากวนใจ วันนี้เราจะขอให้ทุกท่านสละเวลาสักสามนาทีก่อนที่จะนอน อธิษฐานขอพรแล้วค่อยหลับ วิธีการอธิษฐานก่อนนอนจะอธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือสวดก่อนนอนก็ได้ ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า สัพพังอปะราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะทวารัตตเยนะกะตัง สัพพังอปะราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมานิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ พระทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพลาลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณ ธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรขอให้พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเทอญ ก่อนนอนตั้งจิตให้เป็นกุศลแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ